Pick your seasonal occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends you only talk to till summer ends. The best way to spend your day.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับมุกนะคะ เย้มาทำคลิปแบบว่าเป็นคลิปที่มุกอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสไปทำสักทีจนตอนนี้นะคะ มุกได้ทำการแต่งห้องใหม่นะคะ มุกก็เลยอยากจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ตั้งแต่แบบมุกยังไม่ได้ทำอะไรกับห้องเลยนะคะ จริงๆ มุกตกแต่งห้องมาบ่อยมาก แต่ว่าไม่เคยได้ถ่ายเลยนะคะ เพราะว่ามันยังออกมาไม่ค่อยตรงใจมุกเท่าไหร่นะคะ มุกก็เลยยังไม่ได้ถ่ายคลิป จนวันนี้นะคะ มุกคิดว่ามุกอยากจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดู เพราะว่าสิ่งที่มุกทำนะคะ ตกแต่งมาก็คือแบบว่ามุกชอบ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันนะคะว่ามุกเริ่มทำอะไรบ้างนะคะสำหรับโซนเตียงนอนตรงนี้นะคะ คลิปนี้ขอแค่โซนเตียงนอนก่อนนะคะ ทุกคน วันแรกนะคะ ทุกคนเห็นไหมตอนแรกตรงนี้มันจะเป็นแบบ3ชั้นนะคะ มุกก็เปลี่ยนเอาออกขันน็อตเองเอาออกหมดเลยนะคะ ขันมีน้องมาช่วยด้วยนะคะ จากนั้นพอเราทำแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นรูไว้ทุกคน คือมันจะเป็นรูที่เราเจาะผนังไปนะคะ มุกก็เลยให้นานะคะ เอาสีโป๊ผนังอะมาทานะคะ ให้มันแบบว่าอุดรูไว้นะคะ Day 2 นะคะ มุกก็ทำการวัดผนังนะคะ เพื่อที่จะทาสีก็ไอเดียพวกนี้มุกได้มาจาก Pinterest หมดเลยนะคะ คือเขาตกแต่งแล้วมันจะดูมินิมอลขึ้นมาเว้ยทุกคน มุกก็เลยแบบว่าอยากทำตามเขานะคะ เอาเทปนะคะมาติดติดติดขนาดนี้มุกไม่แน่ใจนะคะ มุกกะตามแบบความพอใจของมุกเลยนะคะ ก็แล้วก็ติดให้มันเป็นโค้ง ความโค้งของประตูนะคะ สีที่มุกใช้นะคะจะเป็นสี TOA 8852 สีกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ทุกคนสามารถกะประมาณดีๆนะคะ อันนี้คือ มุกกะ แต่ว่ามันพอดีนะคะ เวลาเทออกมามันอาจจะเยอะ แต่ว่าพอทาไปแล้วมันพอดี เป็นการทาสีผนังครั้งแรกด้วยตัวเองแล้วแบบคือสิ่งที่ออกมานะคะ มันตรงใจแล้วมันเป็นครั้งแรกที่ทาสีผนังแล้วก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่ามันออกมาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ พอเราทาสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลอกเทปออกนะคะ เราก็ทำการลอกเทปที่เราติดตอนแรกนะคะ ออกไปแล้วมันก็จะกลายเป็นรูปทรงโค้งๆเป็นเหมือน feel ประตูให้เรานะคะ finish ออกมาก็คือภูมิใจมากแบบความโคเดียเนาะ ต่อมานะคะวันที่ 4 พัสดุของ IKEA มาส่งถึงบ้านเลยนะคะ มี 2 พัสดุ พัสดุแรกที่มุกกำลังแกะอยู่นะคะ มันจะเป็นแบบว่า พัสดุชั้นวางของนะคะ อีกอันนึงนะคะเป็นของจิปาถะทั้งหลายที่มุกอยากเอามาแต่งห้องนะคะ มีที่วางโทรศัพท์แล้วก็ที่เช็ดฝุ่นอะไรเยอะแยะนะคะ ชั้นไม้นี้ซื้อมาไม่ได้ใช้ค่ะ แล้วก็ของต่างๆที่ซื้อมาแต่งห้องด้วยนะคะ มีปลอกหมอนผ้าปูที่นอน ต้นไม้ปลอม แล้วก็ถังขยะ นี่คือของทั้งหมดที่ซื้อจาก IKEA ค่ะ อันนี้นะคะมุกกำลังวัดผนังอยู่นะคะ ว่าควรติดชั้นวางตรงไหนดี ก็เราจะมาทำการทาสีหัวเตียงนะคะ ของเราเป็นสีน้ำมันเคลือบเงานะคะ เป็นสีทาไม้สีขาว แล้วก็จะมีแบบว่าน้ำมันสนนะคะ มาผสมให้มันแบบเจือจางนะคะ ระหว่างที่ผสมนะคะ ต้องใส่แมสด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำมันสนมันกลิ่นแรงมาก ทุกคนห้ามลืมผสมสีน้ำมันเคลือบเงากับน้ำมันสนนะคะ เพราะว่าคือถ้าทาสีน้ำมันเดียวๆเนี่ยมันค่อนข้างเหนียวมากนะคะ ถ้าเราผสมน้ำมันสนลงไปมันจะทำให้แบบทาง่ายขึ้นแล้วก็แห้งเร็วขึ้นด้วย จะบอกว่านี่เป็นการทาสีเตียงเองเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีแม่กับ ป้ามาช่วยด้วยนะคะ มันก็เลยแบบว่าจะเสร็จเร็วหน่อย ก็มุกขอบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าใครที่แบบจะทาสีเตียงเนี่ย ทารอบแรกให้มันแห้งก่อนนะคะ ค่อยแบบทารอบสองทับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทารอบแรกยังไม่แห้งดีเราไปทารอบสองอ่ะ มันจะทำให้สีมันเป็นคลื่นแบบเหมือนหนาไปนะคะ เพราะฉะนั้นทารอบแรกให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยทารอบสอง
1 hour later.
สำหรับตอนนี้นะคะ มุกได้ไปติดชั้นมาใหม่นะคะ เป็นชั้นที่ซื้อมาจาก IKEA เลยนะคะ แล้วก็เตียงของมุกนะคะ ได้แห้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนห้องก็คือรก วันที่ 6นะคะ เป็นวันเกิดมุกเองวันนี้ก็เราก็จะมาแกะพวกปลอกหมอนแล้วก็ปลอกผ้าห่ม เป็นปลอกผ้านวมต่างๆนะคะ ก็ เตรียมแกะเอาไปซักนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นปลอกหมอนของ IKEA นะคะ ที่แกะพัสดุไป แล้วก็เพิ่งได้เอามาแกะนะคะ เพราะว่าจะเอาไปซักนะคะ เตรียมเอามาสวมนอนนะคะ วันที่7นะคะก็เป็นวันที่มุกต้อง จัดของให้เป็นระเบียบเพื่อที่จะแบบมาจัด โซนนี้ให้มันดูดีนะคะ ก็เริ่มเก็บของเก็บสายชาร์จไว้กล่องสีขาวตัวนี้นะคะก็เป็นของ IKEA ซื้อมานานมากๆแล้วนะคะมันทำให้ห้องเราดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าเราเก็บของแบบนี้ แล้วก็เอาไปใส่ชั้นให้มันเรียบร้อยเลยค่ะ มุกก็เริ่มแต่งข้างบนแล้วนะคะก็จะมีต้นไม้ปลอมเทียนแล้วก็หนังสือปลอม เริ่มแต่งชั้นวางนะคะ ก็เห็นอะไรก็หยิบเอามาวางเลยนะคะยังไม่ได้แบบเรียงขนาดนั้น จากนั้นนะคะมุกก็จะทำการเอาฟูกขึ้นมาบนเตียงแล้วเพราะว่าสีมันแห้งแล้วนะคะที่เราทาเตียงไป แล้วก็เอา topper ด้วยมันจะได้นุ่มๆนะคะเตียงเรา มุกใช้ผ้าปูที่นอนสีขาวผ้าห่มสีขาวปลอกหมอนสีขาวทุกอย่างสีขาวหมดเลยนะคะมันจะได้เป็นแบบโทนเดียวกันทั้งห้องนะคะมันจะได้ดูไม่มีอะไรฉูดฉาดมากเกินไปก็ จะเป็น feel สีขาวเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นพรมของMr. DIY ซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะเป็นพรมวงกลม มุกจะติดรูปบนหัวเตียงได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะว่างเกินไปเนาะ แล้วก็มุกใช้ไฟโรเซ่ที่ซื้อมานานมากนะคะเอามาแต่งห้องให้ แบบว่าได้อีกหลาย feel เลยนะคะพอเรามาเปิดไฟมันก็จะ ต่อไปนะคะการแต่งห้องมุกอีกอย่างหนึ่งที่มุกแต่งห้องทุกครั้งคือมุกจะต้องมีเทียนหอมในการตกแต่งห้องค่ะทุกคนแล้วนี่ก็คือเป็นเทียนหอมที่มุกเลือกมาแต่งห้องในวันนี้นะคะเป็นเทียนหอมของ jasmali นะคะตัวนี้ก็ไปดูได้นะคะใน IG jasmali Official นะคะก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็คือ หอมมากนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือมุกชอบมากเอามาแต่งแล้วมันเข้ากับห้องมุกแล้วกลิ่นที่มุกได้มาลองนะคะก็คือ Wooden Wish นะคะกับ Magical Waterfall นะคะ สำหรับกลิ่น Wooden Wish ตัวนี้นะคะมันจะเป็นกลิ่นแบบมันจะเป็นกลิ่นไม้ๆหอมเครื่องหนังแบบออกแนวหรูหรานะคะก็จุดแล้วมันจะให้มูดความแบบว่า feel โรงแรมหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้ Magical Waterfall นะคะตัวนี้ตามชื่อเลยนะคะคือมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างผ่อนคลายนะคะทำให้แบบว่ารู้สึกว่ามันหลับง่ายขึ้นนะคะแล้วมันก็หอมด้วยนะคะเพราะเวลาเราจุดเทียนนะคะเราสามารถแตะน้ำเทียนระหว่างจุดนำมานวดมือนะคะมันก็จะทำให้มือเราชุ่มชื้นแล้วก็หอมกลิ่นเทียนมากๆคือมุกทำแล้วแบบหอมอะ และนั่นแหละค่ะคือทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้นะคะมุกก็ได้ห้องออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะมุกหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังคิดว่าจะแต่งห้องยังไงนะคะหวังว่ามันจะเป็นไอเดียนะคะทุกคนไอเดียที่มุกได้มาก็มีจาก Pinterest บ้างใน YouTube บ้างก็มีไอเดียตัวเองด้วยนะคะก็ตกแต่งเข้าไปนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบห้องใหม่แล้วก็ชอบคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะมุกต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะบาย